หลายคนย้ำนักย้ำหนาว่าคลองตาปีน่ะจระเข้มันเยอะ ทุกคนห้ามหมด เขาว่าผู้หญิงตัวคนเดียวจะอยู่ยังไงไกลขนาดนั้น ก็เลยบอกว่าขอเถอะอยู่แค่ 4-5 ปีเองเดี๋ยวก็กลับ ตอนนั้นไม่รู้เลยว่าจะกลายเป็นทั้งชีวิตเพียงเพราะแววตาของเด็กๆที่มองเรา
จันเจ้าขาอาหารไม่พอ ครูกับหมอบ้านฉัน ไม่มี
ที่นี่อะไรอะไรก็ต้องพึ่งฟ้าพึ่งฝน
เจ้าขาช่วยฉัน
บางทีก็น้อยไป
สักที
บางทีก็มากไป
แก้วแหวนมณีฉันไม่ต้อง
ฉันตัดสินใจเลือกที่นี่ ก็เพราะฉันเห็นในหลวงท่านยังมาได้ ท่านเป็นทุกสิ่งทุกอย่างของประเทศ แล้วเราล่ะ จะทำสิ่งเล็กๆแค่นี้ไม่ได้เชียวเหรอ
ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ขออย่าให้สิ่งที่คุณคิดจะทำเป็นเพียงแค่ความตั้งใจ เพื่อแผ่นดินนี้เพื่อในหลวงของเรา